Audio Jungle. Audio Jungle.
เอาละครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วช่อง PEACHPE TH นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว mod นั่นเองเป็น mod Timeless and Classic กันนะครับ โอเค ถ้า ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ ไปรับชมกันได้เลยครับ เอาละครับ อย่างแรกก็มันจะมีพวกอ่าอย่างเช่นโต๊ะคราฟปืนนะครับเนี่ยโต๊ะคราฟปืนแล้วก็ พวกอ่าที่ยิงอะไรแบบนี้ต่างๆนานา โอเค ต่อไปนะครับเราก็มาดูกันในกล่องแรกก็คือจะเป็น ที่ใส่กระสุนนะครับในระดับต่างๆก็จะมี อ่า diamond อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นของครีเอทีฟ ก็สามารถเสกได้เท่านั้น อ่า โอเค เรามาดูกันกล่องต่อไปนะครับ ก็กล่องต่อไป ก็จะเป็นกระสุนต่างๆนะครับ ก็อย่างเช่นแบบกระสุนของ shotgun แล้วก็ อ่าเนี่ย shotgun แล้วก็อันนี้จุดห้าสิบ แล้วก็เก้ามมนะครับเนี่ยเก้ามม ต่อไปนะครับอ่าพี่กล่องเอ่อกล่องต่อไปก็จะเป็นอ่าพวก scope นะครับ แล้วก็กล่องต่อไปก็จะเป็นพวกเอ่อไอ้หน้าปืนผมไม่รู้เรียกว่าอะไรนะ โอเค กล่องต่อไปนะครับก็จะเป็นอ่าไอ้ท้ายปืนอะแล้วก็กล่องต่อไปก็จะเป็นกิฟมือนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นอ่า magazine นะครับ ก็ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นความสามารถพิเศษนะครับ ก็ เดี๋ยวมาเจาะลึกกันอีกที โอเค เรามาดูกล่องปืนปืนแรกกันนะครับ ก็จะเป็นปืนพกนะครับ อันนี้ก็จะเลือกรีวิวแต่ละปืนนะครับ ก็ โอเค สมมุติผมจะเอาเป็น Desert ทองนะ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็ผมจะใช้เป็นตัวนี้ แล้วก็วิธีการเปิดนะครับ ก็ให้กดตัว Z นะครับ ก็ จะสามารถแต่งปืนได้ก็จะมีหน้านี้ขึ้นมา แล้วก็ให้กดไปสิ่งที่เราแต่งอันนี้ก็จะเป็น Desert ก็ กดไปความยาวของปืนก็จะเพิ่มขึ้น เพราะว่าเป็นของแต่งแต่ละชนิด อ่า สมมุติผมจะใส่เป็นเนี่ยนะ อ่า ผมจะใส่เป็น scope นะครับ ก็ กด shift มัน อ่าเนี่ย ถ้า ถ้าไม่กด shift มันก็จะไม่ขึ้นแบบปืนนะครับ ก็ ครับ ถ้าอยากรู้ว่า เอ่อ ของแต่งแต่ละชิ้นใส่อะไรได้บ้าง ก็แค่ เอ่อ กด shift นะครับ มันก็จะขึ้นว่า เอ่อ ของแต่งชิ้นไหนใส่ได้บ้าง แล้วก็อันนี้ผมจะเลือกเป็น scope นะครับ เพื่อใส่ให้กับ Desert ทองแล้วนั่นก็กด Z แล้วก็เลือกไปที่ scope แล้วก็เลือกใส่ scope นะครับ แน่ๆมันก็จะขึ้น scope นะครับ แล้วก็อ่ะต่อไปผมจะเอ่อตามที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือว่าเราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ โอเค เอ่อเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ เป็นสองอันนี้ อ่ะต่อไป ให้ไปที่ปืนแล้วกด Z อีกครั้ง นะครับ แล้วก็ ไปที่ตรง magazine แล้วก็เนี่ยมันจะให้เลือก มันจะใส่สองอันไม่ได้ เราต้องเลือกนะครับ ก็ เราก็ได้ความสามารถของอันนั้นมา โอเค มันก็ความแรงก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละอันนะครับ ก็อันนี้ damage สิบสามจุดสอง นะครับ ต่อนัด โอเค ผมขอเก็บของพวกนี้ไปก่อน แล้วเราไปเอ่อที่กล่องต่อไปกันครับ กล่องต่อไปก็จะเป็นเอ่อ sniper นะครับ ก็ ทั้งสองปืนนี้เลย โอเค มาที่ปืนแรกนะครับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ก็จะเป็น เอ่อ sniper เอ่อ damage สี่สิบสอง นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น Barrett damage เจ็ดสิบห้า นะครับ เอ่อ ก็ทั้งสองอันก็สามารถแต่งได้เหมือนกันนะครับ ก็ เอ่อ damage สี่สิบสอง ก็ตามที่มันบอกได้เลยนะครับ ก็ตามตรงเป๊ะ ต่อไปนะครับ sniper ก็ detail มันจะประมาณนี้นะครับ เวลาทิ้งลงไป โอเค นี่ก็กด H นะครับ มันจะโชว์ปืน อันนี้คือกระสุนหมด แต่เหลือหนึ่งนัดในรัง ในรังเพลิงก็ มันก็จะมีหนึ่งนัดมาให้ detail เขาทำดีจริง โอเค เรามาดูกันต่อไปก็คือที่ Barrett นะครับ ก็ damage เจ็ดสิบห้า เป๊ะตรงตามที่มันเขียนไว้ อันนี้ก็คือกด H ดูปืนนะครับ Barrett ก็จะประมาณนี้ ขอสักครู่นะครับ ปรับช้าไปหนึ่ง โอเค มากันต่อนะครับ ก็ อ่า โอเค อ่า เดี๋ยวปืน เดี๋ยวผมยกตัวอย่างท้ายคลิปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปืนต่อไปก็จะเป็นปืน อ่า ปืน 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 ปืนอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นปืนอาร์คนะครับ ก็ ความแรงผมไม่รู้เหมือนกันต่อนัด นะครับ อันนี้คือกด H นะครับ ปืนอาร์คก็จะประมาณนี้ ปืนต่อไปก็จะเป็น สกา H นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างมา อันนี้ยิงไม่ full auto นะครับ ทุกปืนแต่งได้เหมือนกันนะครับ อันนี้กด H ของ สกา H โอเค ขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับ แล้วก็ไปดูกันที่กล่องต่อไปก็จะเป็น เอ่อ ลูกซองนะครับ อันนี้ซองสั้นนะครับ อันนี้ซองยาว เอ่อ ทั้งสองปืนนี้ เอ่อ การยิงก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เอ่อ ซองยาวมันจะ เอ่อ ยิงแล้ว เอ่อ ไปนัดเดียว แต่ว่าซองสั้นก็จะยิง ไปสองนัดไปเลย สองนัดรวด อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ปืนซองอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้กด H ของซองยาวนะครับ เรียกง่ายๆซองพ่อตาปืนโตครับ นี่หักลำโชว์ไปหนึ่งที นี่นะครับ วิธี reload กด R นะครับ reload โอเค งั้นไปกันที่กล่องต่อไปนะครับ กล่องต่อไป อ่า ก็จะเป็น เอส เอ็ม จี นะครับ ก็จะยกตัวอย่างมาเท่านี้ เอ่อ อัน อันนี้ไม่ควรหลุดมาเวลานี้ เก็บก่อน เอาไว้ท้ายคลิปนะครับ โอเค ของต่อไปก็จะเป็น ยู เอ็ม พี นะครับ ยู เอ็ม พี ก็จะประมาณนี้นะครับ ยิงรัวมาก อันนี้ เอ่อ กด H นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Uzi นะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น สิ่งที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับ ก็จะเป็น เอ็ม สามสองศูนย์ อันนี้ก็จะ เอ่อ อาจจะมีคนรู้จักน้อยไปหน่อยนะ โอเค เราหาหนูทดลองไว้หนึ่ง เอ่อ ถ้าหากภาพไม่ชัดก็เดี๋ยวรอคลิปหน้านะครับ อาจจะแก้ไขได้ โอเค ก็ damage ก็แรงใช้ได้นะครับ ก็ จะเป็นปืนระเบิด โอเค ส่วนปืนต่อไปก็จะเป็น เอ่อ อาร์ พี จี นะครับ ก็ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี ก็ อาร์ พี จี ก็สามารถทำลายบล็อกได้นะครับ แต่ว่าอีกปืนหนึ่งไม่สามารถทำลายได้ นี่ reload โอเค เรามาดูกัน กล่องต่อไป แต่ขออนุญาตเก็บสักครู่ โอเค กล่องต่อไปก็จะเป็น machine gun นะครับ ก็จะเป็นสองปืนนี้ ปืนแรกก็จะเป็น อ่า เอ็ม สองสี่เก้า แต่ง กระสุนสุดได้ที่หนึ่งร้อยนัด ก่อนแต่ง เจ็ดสิบห้า นัด อันนี้ก็จะเป็น เอ เค นะครับ สองปืนนี้ อันนี้กดแต่งก็สามารถแต่งได้นะครับ แต่งได้ทุกปืน แต่บางปืนอาจจะแต่งไม่ได้อย่างเช่น อ่า เอ็ม เจ็ดเก้า นะครับ นี่ โอเคเรานี่นี่ อันนี้กด H นะครับ ก็ จะเป็นการโชว์ประมาณนี้ detail เขาทำโคตรดีอะ นี่ อันนี้ เอ เค นี่มีการแบบชักด้วยนะครับ โอเค เรามาดูกันที่ปืนที่ผมบอกว่าท้ายคลิปจะเอามาให้ดู อันนี้ก็จะเป็น อ่า sniper ที่แต่งครบนะ ที่ผมคิดว่ามันแต่งในสไตล์ผมแล้วมันดีนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เอ เค เอ็ม หรือเปล่า ไม่รู้ อันนี้ก็จะแต่งตามนี้เลย อันนี้ก็คือคือเซตที่ผมแต่งบ่อยๆนะ มันก็จะไม่ค่อยดี แล้วก็ รัวใช้ได้ แล้วก็กระสุนก็เพียงพอด้วย อันนี้ อันนี้ก็คือปืนที่ผมบอกเลย ก็ ความสวยงาม อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เอ ดับเบิลยู เอ็ม แต่งครบนะครับ เมื่อก่อน detail มันจะสวยกว่านี้มาก แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร ไม่รู้เป็นที่ตัวของคอมผมหรือเปล่า นี่ เวลาซูมก็ มันเต็มจอเกินไปนะ ผมว่าถ้ามันลดขนาดได้ก็คงจะดี นี่ ความแรงก็ ยี่สิบเอ็ด ต่อนั้นนะครับ ก็แรงขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน นี่ก็โชว์ปืนของ เอ ดับเบิลยู ผมชอบตรงเนี้ยที่แบบมันหยิบกระสุนออกมาแล้วมันก็ใส่เข้าไปต่อ ทุกนัดมีความหมาย อันนี้ก็จะเป็น reload โอเค เอาล่ะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ Mod Timeless and Classic กันนะครับ รุ่น Zero ด้วยนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งจุดยี่สิบจุดหนึ่ง นะครับ รับรอง หนึ่งจุดแปด ขึ้น ก็ เอ่อ สำหรับคลิปนี้ เอ่อ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะครับ แล้วก็ Subscribe ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้า